สิปิ้งเนื้อกินกับแจ่วมะกอก โอ้ย มันห่างเนาะพี่น้องนี่มันลุบลงลุบลง มะกอกก็เอามาแต่พู้นเลยพี่น้องเอามาเหมือนสิบ่ได้มาใกล้เด้ ไปเบิ่งบุญช่วงเฮือแล้วมันหล่นลงมาก็เก็บเอา นั่งแล้วเก็บเอา หล่นลงมาแล้วเก็บเอา หล่นลงมาก็เก็บเอาพี่น้อง จนได้พอกิน บ่ได้ไปทางใด นั่งเฝ้ากกมะกอกนั่นแหละ มันสิบ่เปรี้ยวโพดบ่ เฮาใส่สองหน่วยนี่เหรอ สมาดำจึ่งขึงแท้บัดนี้ โอ้ย โอ้ย แดดกำลังส่องพี่น้อง สุกแล้วล่ะมะกอกเฮา ตำซะ อันนี้กำลังสิสุก คือเป็นน้ำจุงลวงอยู่พี่น้อง เฮาปรุงมันหลายโพดเนาะ ตำแจ่วรอก่อน โธ่ หากะโผล่มาแต่ป่าพี่น้อง สบายดี สบายดี ไปหาเห็ดบดก็บ่ได้ มากะสิบ่ได้เปลี่ยนชุดเลย กินข้าวเลย นี่แหละคนสูงคนยาวนั่งก็บ่เบิดฮอดกล้อง ก้มเอา ตำแจ่วก่อน ย้านบ่เห็น มะกอก คือฮ้อนแท้น้อ ที่จริงเฮาใส่พริกป่นเนาะพี่น้อง เฮาใส่ไปใส่อันบักพริกอันนี้ ว่าสิไว้เฮ็ดแนวมะกอก เอาไปเผาไฟแล้ว บ่ได้ดอก ใส่หน่วยเดียวนะพี่น้อง อันนี้เอาไว้เฮ็ด ใส่เย็นไว้ซะ ใส่ตู้เย็นไว้ อย่ามันส้ม แต่กี้แต่ก่อนเนาะ อันนาตาลีเคยไปทำงานอยู่อันนั้น ทางบ้านนาตาลีอยู่ในโรงแรมมัน ทางบ้านนาตาลีนี่ก็เป็นเด็กเสิร์ฟ แม่ครัวเฮ็ดแจ่วหมากเล่นไปประกวดอยู่ร้านอาหารนั้นได้ที่ 1 แซ่บแซ่บ เฮาก็ไปนำเพิ่นนะ ประกวดให้คนกินหั้นแหละ บ่ได้อยู่บ่เซาเนาะ บ่ได้อยู่บ่ได้เซาในร้านอาหาร แม่นบ่เท่าไปอยู่นะ เวียกหลายหลาย ผู้ชายแฮ่งหนักเวียกนะ นางก็จักสิเป็นผู้ชาย จักสิเป็นผู้หญิง ว่าเวียกหนัก เขาให้จกท่อ ล้างท่อ จกท่อนะพี่น้อง ท่อมันตันหั้นนะ ท่อตันหรือว่าหยัง ห้องน้ำมันตันเขาให้ผู้ชายจก ผู้ชายเมี้ยน โอ้ย ปลาดุกบ่ คือโตใหญ่แท้ ไสปลาแดกเฮาเห็นมื้อเอาลงมื้อนั้นคือบ่เห็น เวลาเพิ่นจัดการจัดงานก็ไปจัดอยู่ชั้น 7 ชั้น 8 จะมาหามตู้ <laughs> หามตู้กับหามเข่งถ้วย ถ้วยบ่วง คือไปกินอยู่เทิง โอ้ย หนักกันนะ เกิดจานกะหลุดลงมาตามบันไดละ ไหลมาเซลๆ ใส่ปลาแดกปรุงดีกว่า น้ำตาลน่ะเหลือมาแต่ตำบักหุ่งอันเมื่อวานนี่แหละ ว่าสิตำบักถั่วได้ มันก็หลายใจ หลายจิตหลายใจ ก็เลยว่าเอาเป็นอันตำบักกอก แจ่วมะกอกซะ เพราะว่าคืออยากกินแจ่วมะกอก ใส่เบิดนี่แหละ เหลือมาเมื่อวานนี่พี่น้อง หมวดเตรียมพร้อมยังให้ดื้ออยู่บ่ แป้งนัว ของแซ่บของนัวโลกนี้ มันก็บ่คักคืออันหมากพริกป่น เป็นจั่งใด เป็นน้ำมะกอก ลาดตือพลาดเตินอยู่ แซ่บอยู่ แทนที่ใส่อันนี้ แทนที่ใส่น้ำปลา อ้าว คือเวียงว่าไง อีกสองสามมื้อก็เกี่ยวข้าว พอแล้ว แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บ ตกใจ บ่ได้ซีมแต่เดิมทุกคน ทุกคนเลย ไว้มาปิ้ง ปิ้งอันก่อน เออ กินข้าว ฮะ สุกแล้วบ่ คือดำที่บ่เห็นหุงเห็นเฮืองเลย เตรียมตัวรับประทานเลยพี่น้อง แล้วแล้ว เห็ดบดพี่น้อง มาให้เบิ่ง เสียดาย เสียดาย มันออกในข้างๆ นั่นแหละ ส่ำหูอัน ส่ำปลาร้า <laughs> ส่ำหูช้าง มันหักแก่กระเทินพี่น้อง มันกินบ่ได้ดอก เหลือแต่สองดอกนี่แหละ ออกข้างๆ มันเนาะ เคยเก็บนี่แหละ แมงวันมันอยากมาจัดการเฮาก่อน ลืมถือติบข้าวน้อยมาเนาะ กินอยู่สวนดอกไม้มื้อนี้นะ งาม ดอกไม้ดึงซอย จ้ำแจ่ว แกงเห็ดบดให้ลูกลิงซด ลวกลิ้นลิงหด มันจะได้ว่าลืมเลย แกงเห็ดบด แกงเห็ดบดให้ลูกลิงซด ลูกลิงซด ลวกลิ้นลิงหด มีเสียงดนตรีและพาเขานะ แซ่บแฮงนะ กินแบบบ้านๆพี่น้อง มื้อคืนนี่หนาวๆเนาะ นาตาลีน่ะนอนนั่น นอนคัก เสียงคางอื่นๆ ทำอึ่งใหม่ๆ ว่าพื้นนอนคือเห็นหมู่ทำงานนำกันแต่อยู่กรุงเทพฯ มาทำงาน หมู่กระเทย <laughs> นางนอนนางไล่หัว ว่าใหม่ เพิ่นนอนไล่หัว หัวคักคัก หัวตาดตาด นาตาลีว่าเพิ่นหัวกับหมู่ผู้ใกล้กัน คือดึกยังหัวอยู่ซั่นซะ พอมาส่องหัวหลับตาซึมๆ นอนเฉยอยู่ สิแม่นนางไล่หัว หัวคักๆ เลย หัวอะอะอะ หัวเอ็ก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  เพิ่นหัวเนาะ นางก็มักหลงหน้าหลงหลัง <laughs> คือกับนาตาลีนะ ข้างนางบ่ได้ผมยาว ผมสั้น อยู่พุ้น อยู่กรุงเทพฯ เนี่ย วันอาทิตย์วันเสาร์ <laughs> และพักผ่อน นาตาลีผู้ผมยาว ผู้แต่งหน้าทาตาผัดบ่ได้ใส่ยกทรงคือนาง นางผมสั้นผัดใส่ยกทรง เออ ยกทรงสีชมพูเพิ่นใส่นะ พันมืดอากาศร้อน เคยเว้าสู่ฟังหลายเทื่อแล้ว <laughs> ย่างเข้าสวนลุม ในสวนลุมผัดมี ในสวนน่ะมี รปภ. เนาะพี่น้อง เขาเจ้ายาม ยามเป็นจุดเป็นจุดหั้นเด้ <laughs> นางก็คุยโทรศัพท์ข้างหนึ่ง คุย ทางมือน่ะคุยโทรศัพท์ ทางข้างหนึ่งน่ะฮื้อเสื้อขึ้นจนฮอดพี้แหละ เสื้อมันฮื้อ เสื้อคอซบคือนาตาลีน่ะฮื้อขึ้น นางฮ้อน นางลืมโตหั้นนะ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ในห้อง นางว่านางอยู่ในห้อง ฮื้อขึ้นเบิด วิดทะนมนะ เห็นแต่ยกทรงสีชมพู ซอกงอกอยู่ ย่างสวนลุม สวนลุมมันกว้างเนาะ เพื่อที่ย่างวิดคน ย่างไปหม่องใดเขาเจ้าก็หัวขวัญ ย่างไปหม่องใดเขาเจ้าก็หัวขวัญ นาตาลีบัดนี้ เฮาคือว่าบ่เป็นหยังนะ คือว่าเรียบร้อยอยู่ เขาหัวหยัง บัดไปแนมเบิ่งหมู่ เพราะว่า นางฮื้อเสื้อขึ้นจนฮอด <laughs> วิดฉันเห็นเบิดยกทรงนะ นางจะมาคุยกับผู้บ่าว คุยกับผู้บ่าวเฉยนะ โทรศัพท์ เจ้าชื่อจังได๋จ้ะพะนะ เจ้าชื่อจังได๋ ผู้บ่าวถามชื่อนะ ข้อยน่ะชื่อออน เพิ่นน่ะ ถามไปถามมา เพิ่นก็หัวตาดตาดหัวในโทรศัพท์ หัวเฉยอยู่นะ ปานาตาลีไปแนมเบิ่งแล้วว่า นั่นน่ะว่า อีห่ามึงเอ้ย เบิ่งในเสื้อมึงนะ เอาลงแน่ จะมาหัวขวัญกันน้ำตาแตก น้ำตาแตก น้องจะบ่ได้เฮ็ดหยัง เพิ่นพามาฮ้ายเฮาได้หมู่นะ เป็นนำมึงแล้วมาบอก เป็นนำมึงแล้วบ่บอกกู เพิ่นว่า อ้าว ไผปะสิเห็น <laughs> หัวจนเมื่อย โพดโพ หลงหน้าหลงหลัง <laughs> นางเอาผัวแต่น้อย เขาอยู่กับนางก็ม่วนๆ นะ ไปนางมาออกคลิปนำทำจิวหัว มันสิสอนอีก สอนความหัวแหละ อยู่ในห้องเช่า <coughs> มันเก่า มื้อน่ะฝนตกรินบ่ ฝนตกรินน่ะ เพิ่นมาแต่เที่ยว เพิ่นสิลงอาบน้ำ <laughs> ลงอาบน้ำอยู่ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ใต้ล่าง เพิ่นก็ถือกระต่าสบู่ห้อยศอกบ่ ผ้าเช็ดเอิก ผ้าขนหนูมัดเอิก อันน้ำแล้วรั่วใส่บันไดพี่น้อง มันเลยลื่น อันห้องน่ะก็สูงเด้ บันไดเจ็ดขั้นสูงเติบแหละ ส่ำพุ้นบ่ เพิ่นเลยไปเหยียบบันไดขั้นที่ 1 ที่ 2 แล้ว แล้วพลาดไปเลย ตั้งไปเลยฮอดข้างล่างเลย นาตาลี ฮึ อีตกเฮือนคักๆ เหิงเติบ อีหลี ซ่อยกูแน่ เพิ่นว่า <laughs> อันทางล่างมันมีประตู ประตูบ้าน ประตูเฮือนเนี่ย ที่เขาบ่ได้ใช้นะ เขาไปซันในบ่อนนั้น เขาถอดเกิบหั้นเด้ ไปซันไว้ กะตีนเพิ่นละไปทำประตู ประตูพัดถืกหัวเพิ่น คือจั่งซี้ละไว้ มันอยากถืกเพิ่น มาซ่อยกูแน่อีหลี เพิ่นน่ะไปซ่อยนาตาลีแล้วหัวจนเจ็บท้อง นางกะซ้ำเน่าเบิด เราจะมาย่างเอากัน เพิ่น กูแต่หัวอยู่กับเพิ่นนะ ทั้งกินทั้งเว้าก็ม่วนอยู่พี่น้อง มันก็แซ่บอยู่ ลืม อันนี้ก็นัวๆ แล้วนางเอือบ เอือบที่น้ำปลาแดก คือหยาบแท้ ไปเลยเนาะ ญาติพี่น้องรำคาญมันหึงโพด พ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะพี่น้อง ถ้าว่าถูกใจก็กดติดตามให้เบิ่งเด้อ คอมเมนต์มาบอกนางนะคะ